สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Plants vs Zombies 2 ที่ทาง Plants vs Zombies 1ยังไม่ได้เล่นเลย ไปเลย ไปเร็ว
宗史当年跟你说的，
我不知道什么宗师，也不是他跟我说的。
มาลองดูกัน
你还知道什么？
我跟着宋会长这么长时间，
ยูเฮา
我知道他一直
วางต้น
我也一直在暗中为他。只有我能给你想得到的玉盘。
อันนี้เหรอ To the family
那你想要什么？
我知道，
โอเคเก็บแสงอาทิตย์ไปเรื่อยๆได้ต่อพอดี
你跟你的人是想跟我家的
ก็ทีนี้ปุ่มอะไรอ๋อปุ่มเร่ง speed
事成之后，
จัดไปปุ่มเร่ง speed ดีเลย
我要离开西川城。
จะได้ไปเร็วๆหน่อยเราต้องการไปเร็วๆ
我给你一个月，如果你没有给我想要的东西，你就去上炷香，带你菩萨回来。
ใช่หรือเปล่า ทานตะวัน ดอก sunflower เหรอ เก็บ โอเคเราอ่านอังกฤษไม่ค่อยออกเท่าไหร่อ่านได้แค่บางคำนะ
嗯，老子都说了，
แล้วจากนั้นก็
外头那些传言都是他娘的放屁
อ่านไม่เก่งนะ แบบ
啊！
ดอกทานตะวันวางลงไป
别说两个，
เร่ง speed สักหน่อย
200个老子都能。
อ๋อมัน ก็คือตัวผลิตแสงอาทิตย์นะ
嗯，
没人肠子，在这对知道了，这个
ก็ได้
嗯，别胡乱说，
你这
我
ตามก็เร็ว
没
อะไรเร็ว เข้าไป
老子也没说这个，
โอเค ผ่านละ
你们是
ได้ถั่ว
虚伪。
อ๋อมันเป็น สายแผงเหรอ วอลนัท จัดไป
小子，
วาง sunflower ไปก่อนเลย
我哥跟你说呀，
ต้องเล่น speed ได้สิ
在咱们商会绝对排行前3位。真的假的？那就能学到这一块。
ตัวนั้นมันจะถ่วงเวลาให้เรา
小子，哥给你讲个故事。
ให้เรายิงไอ้พวกผีหัวกลวยพวกเนี้ย
80年、80年前，也是一个革命的将军。
一个疯狂散发的女人，
ถั่วบอกอ้ายฉันเหนื่อยแล้ว
你跟我，我终于给放
เดี๋ยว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 
尸体在门口放了3天，
วิผ่านไปเร็วมาก
一年
โอเคสวยงามอย่าแตกอย่าแตก อย่าแตกนี่แหละสนามที่สวยงาม
怎么
มันเหมือนตุ่นเลย อ๋อ มันคือโปเตโต้ใหม่ โปเตโต้ใหม่ มันคือมันฝรั่ง แหละ มันคือมันฝรั่งนี่หน้ามันตุ่นเลย โอเคพวกแถวบ้านนั้นก็ช่างมันไป นั่นไงมันฝรั่งกับเรามันฝรั่งกันเลย หัวขึ้นมาแล้ว ปึ๊บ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 จึ๊บจึ๊บ โอ้แบบนี้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่แย่ การได้ผีหัวกลอยมาสองตัวแบบนี้ อะไรที่แย่มาแย่มาของแย่มา ของแย่มาอีกทีหนึ่ง ปีหน่อยปีหน่อยสปีดหน่อย ยิงมันเลยเย้เย้ ปึ้ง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  ได้ เหมือนกระหล่ำ น่าจะเป็นกระหล่ำ อ่านไม่ออกซะด้วย <laughs> อ่านไม่ออกซะด้วยว่าชื่ออะไร เริ่ม
今天咱们要说的是化又有学生。
นี่จัดไป หัวตายแน่ ได้ซอสพริกไหม ซอสพริก หยิบแฮกโก้ขึ้นมาแล้วไงต่อ งามงาม แฮกโก้น่ารักมากเลย โอเคเราไม่อ่านมันแหละ แต่ละคำอ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่เลยอะ Welcome to ย้อนกลับมา 1,500 ล้านปีก่อน What และทำไงล่ะ นี่เขา ว่าให้เอาแผ่นฟุต มาเล่นกันเลย กลับมาคือดาบช้าตามเคย ไม่ ทำไมเราไม่เอาอันติเยอะใส่ ฟรีมาได้ไง โอเค วางทานตะวันแม่ลงไป แม่ นี่คือเรสปีของมันเหรอเนี่ย แล้วก็ปล่อยมันไป ปล่อยมันไปเลย ได้อะไรเนี่ย ดูเหมือนว่ามันจะเป็นอัญมณีอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วว่ามันเหมือนลูกอมมากกว่า อันนี้คืออะไร อ๋อเป็นคิวต่างๆนี่เอง แบบนี้เหรอ นำแลนี่เหรอ โยนแบบนี้ แล้วก็สามสี่สุดแล้วมั้งเนี่ย เราสามารถชนะโดยที่ไม่ต้องใช้พืชเลยสักตัวได้ โอ้โห น้ำแข็งมัน damage กากอ่ะ มัน slow ได้ก็จริงแต่ damage มันกากไปหน่อยนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปัดออกไปปัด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  เนี่ย damage มันกากแค่ซอมบี้ธรรมดายังตีแทบไม่เข้าเลย <laughs> ได้แผนที่มาด้วย
喜欢吗？
你怎么回来了？
แผนที่อะไรอ่ะ
我怎么不能回来？哦，
แผนที่
现在
ไหนหรอ
这儿是你和大哥的家。
เขียนไม่มีอะไร แล้วเราเริ่มเข้าใจ
我说谁呀？这些不都是师傅帮你配上的吗？啊，还有吃了吧，我去给你哥准备做
เกม แล้วแหละ คุยกันไปเถอะขี้เกียจอ่านแล้ว
小菜。
คุยกันไป
这个商铺小看了，
ฉันไม่อ่านอ่ะ เยเยจี
把我卖了个好价钱。
มันจะให้เราไปทำอะไรเนี่ย
他是我师傅的，这些他是给我个陪嫁。
เอาเหรียญมา
啊，对了，
และ
你哥呢？他怎么还没回来？
มันบังคับให้ซื้อ plant food
他今晚不会回来的。
เราไม่อยากซื้อ plant food ไม่เข้าใจเลยที่บังคับอ่ะ
喜欢钱跟我说呀，我能帮你满足吗？
ที่บังคับที่สุดเลย
来，坐下吧，慢慢谈论你的事情。
啊，
วางแบบนี้ก่อนสบาย
那这样子也可以了。
หลงสมบ้านได้โผล่มาเยอะ
对呀，我不要你家里，我过去是商会的人，
โอเคไม่เป็
那你
หลายคนเรามีสิ่งไหม
我嫁到你们家是你们家的人，可是我一直以为我嫁的人是你，我的老公竟然是你哥，我真是嫁错人了。但是我心里面一直都是你的心，却不能看到我。
เฮ้ย แล้วก็ฆ่าไอ้นี่ไม่ได้สักทีเนี่ย เมื่อเหมือนว่าเราวิเศษ เขียนเลย ใช้ตังค์ได้เลยเหรอวะ เดี๋ยวนะ ใช้ตังค์แล้วจะใช้อะไรเหรอ ใช้ขี้เหรอ อืม ไหน อืม ได้บูมแมลง ต้องบูม
我能带你去城里谢老师的馆子，
บูมแมลงจริงด้วย
你们说呢？
บูมแมลง มันชื่อบูมแมลงหรือเปล่ามันหนาวบูมแมลงใช่ไหม หรือเปล่า หรือไม่ใช่ไม่รู้สิ ได้มาเลย บูมแมลงหรือไม่ใช่ก็ เราแค่บูมแมลงเอาบูมแมลงมันเอาบูมแมลงยังไม่เถียง
这么快的就那么干嘛呢？你别忽略我，那边有的是，
เขาเป็นร้านเรื่องแบบนี้ให้เราฟรีเลย
只有没出息的男人才会死在女人手里。你觉得我是那种人？你觉得我是那种人吗？你觉得我是？
อืม เอาวันนี้มาเก็บดีกว่าฮะ ปุ่มคนอัดเป็นปุ่มที่เขาจะเก็บ เพลงลิขสิทธิ์หรือเปล่า แต่เพลงลิขสิทธิ์อีกเนี่ย ต้องไปลบเพลงทิ้งนะเนี่ย ร้องไห้ แล้วเพลงไม่ลิขสิทธิ์เราลืมอีกแล้ว เพลงมันไม่ลิขสิทธิ์หรอ
那是给你一年半
คิดอย่างนั้นอะ
一样。
คิดว่าเพลงมันไม่ลิขสิทธิ์หรอก
你又不是不知道。
เออ
进去看看，
เฮ้ยตรงนั้นมันก็ไม่ได้เหมือนกันปุ่มอัดตรงนั้นอะ
咱应该不会烦。
ใช่หรือเปล่า มันมีที่ขุดที่ขุดมันต้องทำให้สลักสดมาก โอเคเอาปุ่มอัดไว้ที่เดิมนั่นแหละปุ่มอัดนี่น่ารำคาญจริงเลย อยากจะเอาล่มมันออกไปไกลๆเลย แต่ว่าต้องอัดอะ
想说什么说吧。
เล่นกัน มันบอกให้กดมาที่หนังสือแล้วก็มารอ มันบอกให้อัพโอเค level up เราจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างเทียบไม่ได้
我弟做的就没错。 <laughs> 你咱娘说的，漂亮的也不错。对，一个人别怎么能被伤人的心？
ไปเลย เริ่มจากการวางทางตะวัน
我弟做的就没错。你咱娘说的，漂亮的也不错。
กินเข้าไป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 
看热闹去！
诸位，我走了。走哪走的？我小山上有一处宝藏，
เฮ้ย ไฟอะไรนะ
那是雷击。
ไม่ ไม่ ว่าแล้วต้องมีอะไรแบบนี้
气死了！你上去跟我
หมดไปสองแถว
这个事儿直接栽在我们头上，是不是有点过于武断？我在这
เดี๋ยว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  อย่าแม้แต่จะคิดนะ ไอ้พวกนี้ จะคิดสกปรกอะไรของมัน เฮ้ย
你们就给你面子，
เฮ้ยแล้วดูสภาพตอนนี้ แค่เราเพิ่งห้าแล้วก็จะไปหาไปของหมดแล้ว ไม่เป็นไร ได้ตัวน้ำแข็งมาแล้ว มันคือตัวอะไร ขออ่านชื่อหน่อยสิเผื่ออ่านออก ชื่อมันชื่ออะไร โอเค อ่านไม่ออกจบ ไม่เป็นไร
城主，仵作已验尸完毕，
เดี๋ยวด่านบอสเอาไว้
尸骨牌确为雷击致死。
EP หน้านะคะ
这老车又开始不讲理，
คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย
林城主。